สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมเป็นวันศุกร์ครับผม เป็นวันเปิดเรียนของหลายๆคน น้องๆนักเรียนนักศึกษา บางคนก็ รับปริญญาบัตรนะครับผม จบ เรียนสี่ปีห้าปี นะ ดูฝนครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาส่งของที่ บ้าน ที่บ้านอะไรนะ แถว ตำบล น่าจะเป็นแถวใกล้ๆอะไรนะห้วยแอ่งแถวนี้แหละ ดูฝนโอ้โดนแน่เลยผมว่า ไม่รอดแน่เดี๋ยวเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนชุดกันฝนก่อนได้ครับ ไม่รอดแน่นอน จอดรถเปลี่ยนชุดกันฝนก่อนเพราะว่าไม่รอดแน่เปียกมันยอดแท้ ดูข้างหน้าก็ อันตรายแน่นอน เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน โอ้ย ชุดก็อยู่ใต้เบาะนมก็โอ้ไปเถอะเปียกก็เปียก บรรยากาศทุ่งนาครับผมกำลังหว่านข้าวนะครับผม บรรยากาศทุ่งนากำลังหว่านข้าวครับผมฝนกำลังมาน้ำเต็มท้องไร่ท้องนา บรรยากาศดีๆแต่ข้างหน้าฝนตกแน่นอน บ้านลาดครับผมไปบ้านลาดอ่าไปบ้านลาด โอ้แถวนั้นน่าจะตกแรงแน่เลยนี่ ข้างหน้าเราเองสู้ๆ บ่เป็นอย่าง เอาเข้าใจ ตกแห้งแท้เนี่ยโอ้ตาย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 ฮอนบ้านลูกค้าก็เด้อ ดูทุ่งนาครับผมทุ่งนาน้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลยน้ำเต็มทุ่งให้นะ น้ำน้ำเต็มทุ่งนาให้นาเลยครับผม จะตัวว่านเขาเนาะ ว่านเขาดำนะ พอแลนนี่เสร็จกันกลับไปเอาของที่สโตร์ ไปในโม แล้วก็ไป ยังวะบ้าน บ้านสวนมอน ครับผมตำบลหนองโนครับผม ตอนนี้เรากำลังไปตำบลลาดพัฒนาบ้านลาดพัฒนาบ้านลาดครับผม ดูบรรยากาศรอบๆไปครับผมนะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจครับผม ช่องครูเกรียงศักดิ์ บุญสุระนี่เองครับผม ทำยูทูบโอ้ถึงบ้านลาดแล้วพี่บัวเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูว่าลูกค้าก่อน คิดว่าน่าจะจำได้นะเดี๋ยวต้องไปดูสี่แยก สามแยกครับ บ้านกุดชุย ถึงบ้านลาดแล้วนะลาดไม่ใช่ลาดนะ ไม่ลาดพัฒนาลาดธรรมดา หกนาทีพอนะ